สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่การเร่งที่จะรับมือวิกฤตเงินเฟ้อนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็สั่งให้ทางกระทรวงเศรษฐกิจค่ะทำแผนเพื่อที่จะดูแลประชาชนนะคะ เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกหน่วยงานเศรษฐกิจมาเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ โดยหัวข้อหารือหลักๆเนี่ยก็ได้แก่ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อกินเวลานานหลายสัปดาห์ค่ะ ซึ่งนี่ก็เข้าสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงในเร็วๆวันนี้ ส่วนประการต่อมาค่ะ ก็ในเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อโลก แล้วก็เงินเฟ้อของไทยนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นจากปัญหาราคาน้ำมัน แล้วก็ราคาพลังงานที่ดีดตัวขึ้นจากสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครน จนกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนค่ะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมทำแผนรับมือแล้วก็ปัญหาเงินเฟ้ออย่างเร่งด่วน ซึ่งหน่วยงานเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องแล้วก็เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและนายเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งชาตินะคะส่วนการเร่งทำแผนอุ้มประชาชนเนี่ยก็หมายถึงมาตรการการรับมือของหน่วยงานต่างๆขณะนี้มีความคืบหน้าประมาณ 80% แล้วซึ่งก็คาดว่าทางกระทรวงพลังงานกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็อีก 20% เป็นมาตรการของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็รอความชัดเจนของมาตรการดูแลราคาปุ๋ยค่ะสำหรับเงินเฟ้อของไทยนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 5.28% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะแล้วก็อัตราสูงสุดในรอบ 13 ปีนับตั้งแต่ปี 2551 นะคะขณะที่เงินเฟ้อสหรัฐล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 7.9% ซึ่งก็สูงที่สุดในรอบ 40 ปีนะคะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมนะคะซึ่งก็คาดว่าจะขึ้นได้ในอัตรา 0.5% ค่ะในขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ยังอยู่ในภาวะผันผวนโดยราคาน้ำมันดิบนะคะก็ลดลงกว่า 5% ในวันที่ 14 มีนาคมนะคะซึ่งก็ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์หลังจากที่มีการเจรจากันเนี่ยนะคะระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนเข้าสู่รอบที่ 4 แต่ยังไม่มีข้อสรุปค่ะโดยราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะก็อยู่ที่บาร์เรลละ 103.01 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็น้ำมันดิบเบรนท์นะคะอยู่ที่ 106.90 ดอลลาร์ ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการออกมาพูดถึงการประชุมครั้งนี้ค่ะ บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ให้แนวทางสำคัญในการทำงานนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมากที่สุดในรูปแบบและก็วิธีการที่เหมาะสมจากงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งก็ต้องการให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยน้อยที่สุด รวมไปทั้งแบ่งเป็นมาตรการระยะสั้นช่วยเหลือทันทีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็มาตรการระยะยาวนะคะ ส่วนเรื่องกองทุนราคาน้ำมันนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยติดลบเกือบ 30,000 ล้านบาทค่ะในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ก็ใช้เวลาการหารือเนี่ยนานมากนะคะในเรื่องของพลังงานที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนโดยเชิญนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากอนช.เนี่ยนะคะมาชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาน้ำมันแล้วก็ราคากองทุนเชื้อเพลิงน้ำมันค่ะทั้งนี้ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็บอกว่าราคาน้ำมันขณะนี้ค่ะผันผวนหนักมากในรอบ 13-14 ปีเลยทีเดียว เนื่องจากมีเหตุการณ์มาจากสงครามนะคะ ส่วนการชดเชยน้ำมันดีเซลในปัจจุบันเนี่ยก็ชดเชยอยู่ที่ลิตรละ 7 บาท แต่หากราคาน้ำมันในตลาดโลกยังสูงไปถึงบาร์เรลละ 135 ดอลลาร์ ก็จะต้องชดเชยถึงลิตรละ 8 บาท ถ้าสถานการณ์น้ำมันยังเป็นอยู่แบบนี้ ราคานี้เนี่ยก็จะตรึงไปได้ถึงแค่สิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลง ก็จะตรึงได้ไปจนถึงต้นเดือนเมษายน ซึ่งเงินที่อุดหนุนดีเซลตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ใช้น้ำมันเบนซินด้วยสำหรับสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะในวันที่ 13 มีนาคมเนี่ยก็ติดลบรวมแล้วนะคะอยู่ที่ 29,336 ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบนะคะ 1,243 ล้านบาท แล้วก็บัญชี LPG ติดลบค่ะอยู่ที่ 28,093 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ในที่ประชุมค่ะก็ยังหารือถึงกรอบเงินตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงิน 2 ฉบับ รวมวงเงิน 1.5 ล้านล้านบาทนะคะ โดยขณะนี้เหลือวงเงินประมาณ 70,000 ล้านบาท ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าเงินส่วนกู้ที่กู้ไปส่วนใหญ่เนี่ยนะคะใช้ไปในเรื่องของสุขภาพการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็อยากให้ช่วยชี้แจงในส่วนนี้นะคะทำความเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยก็เอาเงินเนี่ยไปใช้ในด้านใดบ้าง รวมถึงขอเน้นย้ำในเรื่องของการจัดซื้อก็ให้มีความโปร่งใสนะคะเช่นเรื่องของการจัดซื้อยาแล้วก็เวชภัณฑ์เพราะว่าชีวิตประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จะละเลยชีวิตประชาชนไม่ได้นะคะก็ว่ากันด้วยเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะก็มีหลายๆเรื่องที่ท่านนายกเนี่ยก็เร่งที่จะแก้ปัญหานะคะในเรื่องของวิกฤตซ้อนวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสงครามที่เกิดขึ้นในขณะนี้รวมไปถึงวิกฤตโควิด -19 ที่ตอนนี้ก็ทวีความรุนแรงในหลายๆประเทศอยู่ด้วยนะคะ เรื่องราวต่อมาค่ะเรามาดูกันที่การจัดตั้งนะคะการจัดการกับมลพิษทางน้ำจากน้ำมันแล้วก็เคมีภัณฑ์ค่ะโดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการออกมาพูดถึงมติคณะรัฐมนตรีค่ะที่เห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดการมลพิษทางน้ำเนื่องมาจากน้ำและก็เคมีภัณฑ์นะคะซึ่งสาระสำคัญเนี่ยก็เป็นการกำหนดมาตรการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันให้ครอบคลุมถึงเคมีภัณฑ์สารอันตรายและก็สารพิษอันเป็นประโยชน์ต่อการรักษาสภาพแวดล้อมทางน้ำป้องกันมลพิษทางน้ำรวมทั้งเยียวยาความเสียหายให้กับบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและก็เคมีภัณฑ์ให้การจัดการมลพิษทางน้ำจากน้ำมันแล้วก็เคมีภัณฑ์เนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มีการปรับปรุงสำคัญองค์ประกอบเลยเนี่ยก็คือกำหนดอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการจัดการมลพิษทางน้ำจากน้ำมันแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะโดยแก้ไขบทนิยามคำว่าน้ำมันนะคะให้หมายรวมถึงน้ำมันดิบตามกฎหมายว่าด้วยปิโตรเลียมแล้วก็ไม่รวมถึงก๊าซธรรมชาติและก๊าซธรรมชาติเหลวค่ะให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบายแล้วก็จัดทำแผนการจัดการมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและเคมีภัณฑ์แล้วก็ให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติรวมทั้งเสนอคณะรัฐมนตรีค่ะในการจ่ายเงินชดเชยความเสียหายให้กับบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันและเคมีภัณฑ์นะคะในกรณีฉุกเฉินท่านประธานเนี่ยก็อาจจะใช้อำนาจแทนคณะกรรมการในการควบคุมกำกับดูแลจัดการมลพิษทางน้ำได้ทั้งนี้ทางกรมเจ้าท่าเองเนี่ยก็เป็นศูนย์ประสานงานในการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันแล้วก็เคมีภัณฑ์โดยยังกล่าวถึงระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องมาจากน้ำมันพุทธศักราช 2547 ว่าได้ใช้บังคับมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ไม่เหมาะสมต่อสภาวะการปัจจุบันที่มลพิษทางน้ำเนี่ยมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายต่อสภาพแวดล้อมนะคะขาดการบูรณาการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบแล้วก็ขาดแผนปฏิบัติการที่ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานซึ่งจะทำให้เป็นปัญหาและก็อุปสรรคในการปฏิบัติงานค่ะทางนี้เนี่ยการปรับปรุงก็จะทำให้มาตรการการขจัดมลพิษทางน้ำครอบคลุมการป้องกันแล้วก็ขจัดมลพิษทางเคมีภัณฑ์ได้ครบถ้วนแล้วก็ยังสอดคล้องกับอนุสัญญาระหว่างประเทศด้วยนะคะในส่วนของการป้องกันมลพิษจากเรือเพื่อที่จะรองรับนะคะการตรวจประเมินจากองค์การทางทะเลระหว่างประเทศแล้วก็เตรียมความพร้อมในการเข้าเป็นภาคีพิธีสารว่าด้วยการเตรียมปฏิบัติการและความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำเนื่องจากสารอันตรายแล้วก็สารพิษด้วยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของการจัดการกับมลพิษทางน้ำนะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยก็ได้รับสารเคมีแล้วก็สารพิษต่างๆเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นการจัดการอย่างเป็นระบบเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้นะคะเรามาดูกันที่การประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่3ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะโดยการประชุมครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 โดยมีพลเรือเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะการประชุมในครั้งนี้นะคะก็ได้รับทราบถึงข้อมูลที่สำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทยเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะได้มีการแจ้งที่ประชุมรับทราบเกี่ยวกับการจัดเตรียมกำลังเพื่อรองรับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและการก่อการร้ายภายในประเทศโดยผนึกกำลังร่วมกับกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในภาวะปกติโดยมีการป้องกันรับมือแล้วก็ลดผลกระทบจากภัยคุกคามทุกรูปแบบค่ะในส่วนของกองทัพบกเองนะคะได้มีการรายงานผลการปฏิบัติแบบแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองภาคเหนือการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของกองทัพบกและผลการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนให้ที่ประชุมได้รับทราบด้วยค่ะทางส่วนของกองทัพเรือนะคะได้มีการนำเสนอแนวคิดการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพเรือที่ว่า2ฝั่งมหาสมุทรและ3พื้นที่ปฏิบัติการนะคะหรือว่า Two Oceans and Three Areas เพื่อให้สามารถใช้กำลังทางเรือได้พร้อมกันทั้ง2ฝั่งทะเลแล้วก็3พื้นที่ปฏิบัติการของทัพภาคเรืออย่างสมดุลค่ะ ในส่วนของกองทัพอากาศนะคะก็ได้มีการนำเสนอแนวทางการเชื่อมโยงแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนค่ะหรือว่า Quality Civil Actions นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักทั้ง6ด้านของผู้บัญชาการทหารอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศก็ได้ระดมสรรพกำลังทั้งปวงเนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็สนองต่อภารกิจด้านการบรรเทาสาธารณภัยทั้งในมิติของการป้องกันการให้ความช่วยเหลือการฟื้นฟูแล้วก็การนำเอาเทคโนโลยีทางการทหารเนี่ยมาใช้ในการวางแผนป้องกันสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ค่ะในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้มีการแจ้งให้ที่ประชุมเนี่ยทราบถึงโครงการโครงสร้างโรงงานผลิตกระสุนในศูนย์ฝึกอบรมตำรวจทั่วประเทศจำนวน 12 แห่งในปีงบประมาณ 2565 และก็ขยายเพิ่มเป็น 13 แห่งนะคะในปี 2566 ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกระสุนปืนสำหรับการปฏิบัติงานและก็การฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆรวมทั้งเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินในการจัดซื้อกระสุนปืนและก็สนับสนุนให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ค่ะท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะก็ได้กล่าวเน้นย้ำให้เหล่าทัพและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำรงความต่อเนื่องในการสนับสนุนภารกิจจิตอาสาพระราชทานเพื่อสนองพระราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมทั้งให้ดำรงความต่อเนื่องในการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยและสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 นอกจากนี้ค่ะยังได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพเนี่ยติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติ แล้วก็เตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และให้เฝ้าระวังเหตุการณ์ไฟป่าในห้วงฤดูร้อนนะคะ รวมถึงการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 โดยการร่วมกันบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะ นั่นก็คือว่าด้วยการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ 3 ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน 6 ประเภท สูงสุด 100,000 บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร 086 809 0222
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย